สวัสดีครับท่านผู้ชมจากทางบ้านนะครับ สวัสดีครับ ผมน้องเฟิร์สพงษ์อรินทร์อินยพรมนะครับ วันนี้ผมเป็นตัวแทนจากบริษัท บี เอส เอฟ ไทยจำกัดนะครับ เป็นพนักงานส่งเสริมของบริษัทนี้ครับผม วันนี้ครับเรามาอยู่ที่แปลงข้าวโพดนะครับของพี่ฉ่อยนะครับตำบลด่านทับตะโกอำเภอจอมบึง จังหวัดราชบุรีครับ ผมแนะนำตัวก่อนนะครับ อ่า ก็แนะนำตัวเบื้องต้นไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรารอท่านผู้ชมจากทางบ้านเข้ามากดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ ก็ใครที่เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ได้เหมือนเดิมนะครับ ผม ก็เดี๋ยวเรารอผู้ชมจากทางบ้านนิดนึงนะครับ ว่าวันนี้เรามาทำอะไรกันนะครับผม โอเคครับ ก็น่าจะเห็น background จากข้างหลังผมทั้งทั้งทั้งสองฝั่งนะครับ ผมก็วันนี้เรามาอยู่ที่แปลงข้าวโพดนะครับ พันธุ์ไฮบริดสามนะครับผมอ่ะครับ ตรงนี้พื้นที่ตำบลด่านทับตะโกนะครับอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีนะครับ ผมก็ในแปลงข้าวโพดของพันธุ์ไฮบริดสามนะครับ ของพี่ฉ่อยเนาะที่เป็นลูกค้า Key Farmer ของเราอยู่นะครับ ผม ก็วันนี้ผมจะพามารู้จักกับโรคราน้ำค้างของข้าวโพดนะครับ ผมว่ามันเกิดขึ้นยังไงมีลักษณะการยังไง แล้วก็มีผลิตภัณฑ์ตัวไหนในการกำจัดและรักษานะครับ ผม เรามาดูใกล้ๆเลยครับ ผมตัวผลิตภัณฑ์ของเราวางอยู่ตรงนี้ครับ ครับตัวนี้ครับชื่อว่าออวิโกนะครับ ผมตัวนี้เป็น dimethomorph บวก ametoctradin นะครับ เป็นนวัตกรรมใหม่ของบริษัท BASF นะครับผม แล้วก็ข้างๆนะครับ เป็นตัวแรมเพจครับ เพื่อในการกำจัดหนอนกระทู้ลายจุดในข้าวโพดนะครับ ที่มีการระบาดอย่างรุนแรงในปีที่แล้วนะครับ ผมข้าวโพดพันธุ์ไฮบริดสามนะครับ ก็จะมีช่วงอายุการเก็บเกี่ยวอยู่ที่ หกสิบห้า วันถึง เจ็ดสิบ วัน ก็อยู่ที่สภาพอากาศแล้วก็คนเขาจะเก็บเมื่อไหร่นะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบ วันนะครับ ผมอันนี้ ก็พันธุ์ไฮบริดสามครับ ก็จะมีโรคที่อ่อนแอต่อข้าวโพดก็จะเป็นราน้ำค้าง ใบไหม้ ราสนิมนะครับ ผม ก็วันนี้ครับเรามารู้จักโรคราน้ำค้างกัน โรคราน้ำค้างนะครับ ก็จะเป็นข้าวโพดหวานทุกสายพันธุ์อยู่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็คนทำข้าวโพดน่าจะรู้จักกันนะครับ ผม ก็มีชื่อเรียกอีกอย่างนะครับโรคใบลายนะครับ ผม ก็โรคนี้จะเกิดตั้งแต่ข้าวโพดเริ่มงอกนะครับ ผม ก็จะมีจุดเล็กๆนะครับ เป็นจุดฉ่ำน้ำบนใบนะครับ ผม ถ้าโพถ้าข้าวโพดโตขึ้นมาอีกนิด หรือว่าเชื้อมันเจริญเติบโตก็จะทำให้ข้าวโพดมีต้นสีเหลืองนะครับ ใบยอดหรือทางใบครับ จะเป็นลายลายนะครับ ผม อ่า ผมจะสมมุตินะครับ ก็ใบมันจะเป็นลายขีดๆนะครับ นี่คือลักษณะของโรคราน้ำค้างนะครับ ผมหรือว่าโรคใบลายที่เขาเรียกกันนะครับ ผม โรคนี้ครับต้นข้าวโพดก็จะอ่อนแอที่สุดนะครับ ก็อยู่ในช่วง หนึ่งถึงสาม สัปดาห์ หรือว่าประมาณ ยี่สิบ วันครับ ก่อน ยี่สิบ วันโรคราน้ำค้างจะรุนแรงครับผมจะรุนแรงที่สุด โรคราน้ำค้างสำคัญยังไงนะครับผมถ้าเกิดว่า เป็นโรคราน้ำค้างแล้ว จะทำให้ต้นข้าวโพดแคะแกนนะครับ ถึงต้นข้าวโพดจะโต จะมีดอกแต่จะไม่ออกฝักนะครับ ต้นข้าวโพด จะทำให้ผลผลิตของเราเสียหายครับ ก็ ในทาง กำจัดนะครับ ที่มันเกิดเป็นโรคราน้ำค้างแล้วก็คือตัดต้นทิ้งแล้วเอาไปเผานะครับผมนี่คือ การกำจัดโรคราน้ำค้าง สำหรับโรคราน้ำค้างครับความเป็นมาในข้าวโพดครับมันก็คือมากับเมล็ดและทางดินนะครับ ก็ มากับเมล็ดก็ติดมาจากพ่อพันธุ์แม่แม่พันธุ์ หรือว่าติดมาจากถุงเมล็ดอยู่แล้ว แล้วก็ ที่เป็นอยู่ในดินนะครับ ก็จะเป็นเชื้อที่ คงสภาพอยู่ในดินหรือว่าอาศัยอยู่ในดินอยู่แล้ว แล้วก็พอมีข้าวโพดเข้ามาก็เชื้อก็เจริญเติบโตเข้าทำลายพืชได้เลยนะครับผมสำหรับตัวออวิโกนะครับ เราแนะนำให้ใช้ ตั้งแต่ข้าวโพด กำลังจะปลูกครับ เพราะ ตัวราน้ำค้างหรือว่าโรคใบลายนี้มันมันเกิดทั้งได้ทั้ง seed-borne และ soil-borne นะครับ ก็เกิดมาจากเมล็ดพันธุ์และ อยู่อาศัยอยู่ในในดินอยู่แล้ว ตัวนี้ เราเลยแนะนำตัวออวิโกนะครับในการคลุกเมล็ดข้าวโพดนะครับ ยี่สิบห้าซีซี ต่อเม็ดข้าวโพดหวาน หนึ่งกิโลกรัมนะครับผมก็จะแนะนำให้คลุก ค้างค้างคืนจะดีที่สุดครับผมตัวตัวนี้ เพราะจะทำให้เนื้อยาแทรกซึมเข้าไปอยู่ในเมล็ด และป้องกันรักษาโรคใบลาย ที่เกิดจากเมล็ดได้ แล้วก็ป้องกันโรคที่มาจาก soil-borne ครับก็คือโรคที่อยู่ในดินอยู่แล้ว แล้วก็ข้าวโพดเติบโตได้ประมาณ เจ็ด วันนะครับ เราก็จะฉีดพ่นด้วยออวิโกอีกหนึ่งรอบนะครับ ผมเพื่อ จะป้องกันในต้นเล็กอยู่ แล้วก็จะมีอีกรอบหนึ่งใน ช่วงข้าวโพดที่ สิบสี่ วันนะครับ ผมเราก็จะใช้ตัวออวิโกฉีดพ่นเข้าไป แต่ โรคราน้ำค้าง ก็เป็นหนึ่งโรคที่สำคัญครับ แต่ยังมีสิ่งที่สำคัญ กว่านั้นในการป้องกัน ต้นข้าวโพดเล็กของเราครับ ก็คือเรื่องของหนอนกระทู้ลายลายจุดนะครับ ผม ตัวนี้เราก็จะเป็นสินค้าแนะนำในตัวแรมเพจครับผม อัตราที่ใช้อยู่ครับก็ สามสิบซีซีต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะครับ ฉีดพ่น เจ็ด วันและ สิบสี่ วันในสอง สองช่วง แล้วก็จะเปลี่ยนเป็นกลุ่มยากลุ่มอื่นนะครับ เอาละครับ เดี๋ยว ขอให้ผู้ชมทางบ้านนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและทางทีมงานบริษัท BASF ไทยนะครับ เพื่อมีการทำคลิปวิดีโอ หรือว่าทำไลฟ์สด ออกมาอีกนะครับผมก็จะมีคอนเทนต์ดีๆ ก็ถ้าเกษตรกรอยากดูไหนดูแบบไหนคอนเทนต์ไหนก็สามารถแนะนำเข้ามาทางเพจ BASF ไทยได้เลย ครับผมเดี๋ยวผมจะขออนุญาตพาท่านผู้ชมครับ ไปดูแปลงที่ทำการ ใช้ออวิโกไว้ทั้งสองรอบแล้วก็แรมเพจนะครับผมก็ขออนุญาตกล้องครับตามมาเลยครับ ก็มันจะแฉะๆหน่อยนะครับ ก็ช่วงนี้ก็มีฝนตกบ่อยนะครับ โอเคครับผมเห็นหน้าผมไหมครับอย่ามองแต่ข้าวโพดนะครับให้มองหน้าผมด้วยนะครับก็ ตรงนี้ก็จะเป็น แปลงข้าวโพดนะครับสุดข้างในนะครับก็จะเห็นว่ามีลำต้นที่สมบูรณ์นะครับก็ เดี๋ยวเรามาดูที่เรื่องของรากกันก่อนดีกว่านะครับผม อ่ะ มาดูที่รากกันก่อนนะครับจะ รากครับ รากจะเห็นว่ารากสมสมบูรณ์นะครับ ต้นอวบนะครับ ใบล่างสมบูรณ์จนถึงข้างบนนะครับ จะเห็นได้ว่า อ่ะ ตอนนี้หนอนก็ไม่มีนะครับผมตอนนี้ ถือว่าสมบูรณ์นะครับหลายเป็นหลายหลายต้นเลยนะครับผมไม่ใช่แค่เป็นต้นเดียวที่เราจะโชว์นะครับ ก็ ข้าวโพดแปลงนี้สามารถโชว์ได้ทั้งทั้งแปลงนะครับแต่เราก็จะโชว์ในประมาณนี้นะครับผม ก็แปลงแปลงนี้ครับก็เป็นระบบการให้น้ำแบบสปริงเกอร์นะครับก็ผมลืมบอกไปนะครับเนาะ ก็ต้นนี้สวยสวยครับสวยทั้งทั้งแปลงครับอ่ะ จะให้ดูครับผม ใบค่อนข้างหนาหนาไปหน่อยนะครับผม จะเห็นได้ว่าต้นสมบูรณ์มากครับผม ลำต้นสมบูรณ์ครับไม่มีหนอนครับไม่มีการเข้าทำลายของหนอนนะครับผมเพราะใช้แรมเพจนะครับผม ดูใบล่างครับใบล่างใบใบบนใบหนานะครับใบใหญ่ ใบยาวครับผมนี่ครับคือทำให้ข้าวโพด สะสมอาหารและออกหัว มีฝักน้ำหนักที่ดีนะครับผมตัวนี้ โอเคครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปอยู่ข้างข้างนอกกันดีกว่าครับผม โอเคครับอ่าเดี๋ยวเรามาแนะนำ อัตราการใช้อีกรอบหนึ่งครับสำหรับคนที่เข้ามาใหม่เนาะ ก็ในตัวของออวิโกนะครับผมตัวนี้ครับผมก็แนะนำคลุกเมล็ด อยู่ที่ ยี่สิบห้าซีซีต่อเมล็ดข้าวโพดหนึ่งกิโลนะครับ แล้วก็ในการฉีดพ่นนะครับก็ ยี่สิบห้าซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับผมตัวนี้ออวิโกมีขนาดขนาดเดียวนะครับสองร้อยห้าสิบซีซีนะครับก็ ใครอยากทราบว่ามีขายที่ไหนก็สามารถ inbox มาทางเพจได้เลย ก็บอกพิกัดมาเดี๋ยวทางทีมงานบริษัทเรา จะตอบให้เองนะครับผม สำหรับตัวหนอนนะครับ ตอนนี้แรมเพจนะครับก็แนะนำอยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับในการฉีดพ่น หนอนกระทู้นะครับผมก่อนที่เราจะใช้สารเคมีหรือว่าก่อนที่เราจะ ทำการฉีดพ่นสารเคมีทุกครั้งนะครับอ่ะ บริษัท บี เอส เอฟ ไทยนะครับมีความห่วงใยเกษตรกรทุกคนนะครับผมในการที่ใช้สารเคมีอยู่ ของเราครับมีตัว safety kit นะครับจากบริษัท บี เอส เอฟ นะครับก็จะเห็นโลโลโก้ได้เลยเป็นกล่องอย่างนี้นะครับกล่องสี่เหลี่ยมครับ ข้างในก็จะมี safety kit นะครับหรือว่าชุด safety อยู่สามอย่างก็จะมี แว่นตากันสารนะครับก็ ก็จะป้องป้องกันทั้งข้างหน้าและด้านข้างนะครับ ตัวนี้ ถุงมือกันสารเคมีนะครับ เวลาผสมยาก็ป้องป้องกันการถูกยาสัมผัส โดยตรงอ่าอันนี้ก็เป็นถุงมือต่อไปเป็น หน้ากาก ผ้านะครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นการป้องกันไอระเหยหรือว่า สารเคมีที่เรามองไม่เห็นในการ เข้าจมูกเข้าปากอ่ะครับผม แต่การแนะนำในการ ป้องกันสารเคมีของบริษัท บี เอส เอฟ ยังไม่มียังมีอีกนะครับ ก็คือ สวมหมวกเพิ่มครับ ใส่เสื้อแขนยาว รองเท้าบูทและกางเกงขายาวนะครับผม อันนี้คือ เจ็ด อย่าง พี พี อี ของบริษัท บี เอส เอฟ ครับ รับรองว่าใช้แล้วปลอดภัยแน่นอนครับผม
B A S F. We create chemistry.